กราบสวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่อัปเดตข้อมูลข่าวสาร วันนี้ วันพฤหัสบดีที่ 20 มิถุนายน 2567 กับผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยครับ พบกันคลิปนี้กับผมก็มีข่าวสาร วิธีเข้าร่วมโครงการปุ๋ยคนละครึ่ง หลังจาก นบข. อนุมัติแล้ว มาอัปเดตให้ได้รับชมและรับฟังกันนะครับ แต่ก่อนจะไปติดตามรับฟังข้อมูลข่าวสารนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆ และเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยด้วยนะครับ มารับฟังอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเลยนะครับ วิธีเข้าร่วมโครงการปุ๋ยคนละครึ่ง หลังจากที่ นบข. หรือคณะกรรมการนโยบายและบริหารข้าวแห่งชาติ หรือ นบข. นะครับ ได้อนุมัติโครงการปุ๋ยคนละครึ่งไปแล้วก่อนหน้านี้นะครับ โดยกรมการข้าวเตรียมเสนอคณะรัฐมนตรีเห็นชอบโครงการและงบประมาณ โดยใช้จ่ายจากเงินทุนของ ธ.ก.ส. สำรองจ่าย ดำเนินงานตามโครงการ 33,422.950 ล้านบาท และงบกลางรายการสำรองจ่ายเพื่อกรณีฉุกเฉินหรือจำเป็น ปี 2567 จำนวน 108.006 ล้านบาทนะครับ วัตถุประสงค์โครงการปุ๋ยคนละครึ่ง เป็นโครงการที่ช่วยเหลือค่าใช้จ่ายปัจจัยการผลิตในการลดต้นทุนผลิตข้าวแก่เกษตรกรผู้ปลูกข้าว ปีการผลิต 2567/68 โดยการสนับสนุนการดำเนินงานตามนโยบายของรัฐบาล ในการเพิ่มรายได้ให้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวเป็น 3 เท่าในระยะเวลา 4 ปี ที่จะสนับสนุนการลดต้นทุนค่าปุ๋ยให้แก่เกษตรกร ด้วยการที่รัฐบาลจ่ายให้ครึ่งหนึ่ง ไม่เกินไร่ละ 500 บาทต่อครัวเรือน ไม่เกิน 20 ไร่ต่อครัวเรือนนะครับ สำหรับวิธีเข้าร่วมโครงการปุ๋ยคนละครึ่งนะครับ ต้องเป็นเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนผู้ปลูกข้าว ปี 2567/68 กับกรมส่งเสริมการเกษตรนะครับ 2 นะครับ เกษตรกรนะครับต้องใช้สิทธิ์ผ่านแอปพลิเคชันของ ธ.ก.ส. 3 นะครับ ระบุปุ๋ยที่เข้าร่วมโครงการนะครับ 4 ชำระเงินค่าปุ๋ยและชีวภัณฑ์ครึ่งหนึ่ง ผ่านแอปพลิเคชันของ ธ.ก.ส. นะครับ สำหรับคุณสมบัติเกษตรกรนะครับ ที่จะเข้าร่วมโครงการนะครับ เกษตรกรผู้ปลูกข้าวนะครับ ที่ขึ้นทะเบียนผู้ปลูกข้าว ปีการผลิต 2567/68 กับกรมส่งเสริมการเกษตรนะครับ ลูกค้า ธ.ก.ส. นะครับ ที่เข้าร่วมโครงการพักชำระหนี้สามารถเข้าร่วมโครงการได้นะครับ สิทธิประโยชน์นะครับ รัฐบาลช่วยจ่ายค่าปุ๋ยและชีวภัณฑ์ครึ่งหนึ่ง และเกษตรกรจ่ายอีกครึ่งหนึ่งนะครับ เงื่อนไขนะครับ สนับสนุนปุ๋ยเคมี ปุ๋ยอินทรีย์ และชีวภัณฑ์ ไม่เกินไร่ละ 500 บาทต่อครัวเรือน และไม่เกิน 20 ไร่ หรือไม่เกิน 1,000 กิโลกรัมนะครับ เกษตรกรนะครับ สามารถตรวจสอบบัญชีรายชื่อ ที่ขึ้นทะเบียนและปรับปรุงทะเบียนเกษตรกร ให้เป็นปัจจุบัน เพื่อใช้เป็นฐานข้อมูลในการสนับสนุน และให้ความช่วยเหลือเยียวยาจากรัฐบาลได้ดังนี้นะครับ วิธีตรวจสอบสถานะเกษตรกร รับเงินปุ๋ยคนละครึ่งนะครับ 1 นะครับ เข้าไปที่เว็บไซต์ farmer.doe.go.th/login นะครับ 2 นะครับ เลือกตรวจสอบในแถวตรวจสอบสถานะเกษตรกร 3 นะครับ กรอกเลขบัตรประจำตัวประชาชน 13 หลัก และรหัสหลังบัตรประชาชนนะครับ 4 กดเลือกตรวจสอบนะครับ สำหรับแบบฟอร์มวิธีตรวจสอบนะครับ กับผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวย ก็ขึ้นไว้ให้บนหน้าจอแล้วนะครับ ครับ นี่ก็เป็นอัปเดตข้อมูลข่าวสารที่กับผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยนำมาอัปเดตให้ได้รับชมและรับฟัง และถ้าหากกับผมทำผิดพลาดประการใดก็กราบขออภัย ขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกๆ ท่านที่ติดตามและเป็นกำลังใจ สำหรับคลิปนี้กับผมก็ขอลาไปเพียงแค่นี้ สวัสดีครับ